สวัสดีครับ ผมคาจากช่องโคล่าคาร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Rebellion สายผสมนะครับ ก็จะเป็นสายคิผสมกับสาย Desperado นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าของสวมใส่ที่ผมใส่นั้นจะใส่อะไรบ้าง และก็การอัพ status นะครับจะอัพประมาณไหน เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธ พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
ตอนนี้นะครับทางร้าน Richman Shop เนี่ยเขาก็กำลังจะจัดกิจกรรมนะครับที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์นะครับเพื่อนๆสามารถไปเล่นเกมกับ Richman Shop ได้นะครับอุปกรณ์และของสวมใส่นะครับสำหรับ Rebellion สายผสมเนี่ยทางด้านบนเนี่ยผมจะใส่เป็นเซต Desperado นะครับอ่าก็จะมีหมวกชมพูนะครับบวกห้าซึ่งหมวกชมพูเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราลด delay skill ลงได้เยอะเลยนะครับบวกห้าเนี่ยมันลดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ลด delay เพิ่มอีกเนี่ยเพื่อนๆต้องบวกเก้ากับบวกสิบเอ็ดนะครับและทุกๆการตีบวกนะครับมันจะบวก def ให้เราห้าสิบเลยนะก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับสาย Desperado ในส่วนของตานะครับผมใส่เป็น Odin Mask หลักๆเลยก็คือใช้ในการดูดเลือดนั่นเองในส่วนปากนะครับผมใส่เป็นปากปลาทองเพื่อเพิ่ม All Stat สอง แล้วก็ เอ ที เค บวกสิบ เสื้อผมใส่เป็นเสื้อกิจกรรมนะครับอันนี้เป็นเสื้อของกิจกรรม Rebellion ที่ผ่านมาถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่เป็นเสื้อ Angeling ก็ได้นะครับหรือว่าเสื้อ Goblin เพื่อเพิ่ม max เลือดเราให้ได้เยอะๆนะครับในส่วนของอาวุธนะครับผมใส่เป็นปืน Infinity นะครับบวกเจ็ดอ่านี่ใส่เป็นการ์ด Hunter Fire ส่วนออฟเนี่ยออฟอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเกิดให้ดีก็ต้องเป็นโจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้นนี่แหละครับน่าจะดีที่สุดแล้วมัฟนะครับอันนี้ผมใส่เป็นมัฟหนอนอ่าอันนี้ก็อะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆส่วนการ์ดเนี่ยใส่เป็นการ์ดเลดิกรองเท้านะครับอันนี้ผมใส่เป็นรองเท้าเทมสเต็ง เอฟ เอส เจ็ด อ่านี่เป็นฮอกอายนะครับซึ่งก็ช่วยได้พอสมควรเลยนะแต่ถ้าเกิดให้ดีกว่านี้นะครับเพื่อนๆควรมีรองเท้า Infinity Deck บวกสิบเอ็ดนะครับมันจะได้เรื่องการช่วยลด delay มากขึ้นนะครับอันนี้ผมยังไม่มีไงก็เลยใส่เป็นคู่นี้ไว้ก่อนนะครับประดับนะครับอันนี้ผมใส่เป็นประดับ Desperado Ring นะครับอ่าการ์ดเป็น Dark Flame ซึ่งมันต้อง combo กับอีกข้างหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะอีกข้างหนึ่งผมเลยใส่เป็นแหวนดอกไม้นะครับบวกสี่ เอ ที เค ยี่สิบ ฮิตสิบหก หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีแหวน Desperado สองวงเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับในส่วนของ Shadow นะครับตอนที่เราเล่นเป็นสาย Desperado เนี่ยผมใส่เป็นคอร์ส reload นะครับสามส่วนเลยเพื่อลด delay ในการใช้ skill ลงสามส่วนเนี่ยมันลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเมื่อใส่ครบสามส่วน ปีกนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นปีกดูด เอส พี นะ ส่วน Shadow นะครับ อันนี้ก็เป็น Shadow ฟ้าเลยนะ จะมีโล่นะครับ บวก แปด นอกนั้นก็เป็นบวก ห้า บวก สาม ครบเซตนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเซตคินะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนของนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปวิธีการเปลี่ยนของแบบรวดเร็วไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในช่องโคล่าคาร์ดนะ อันนี้จะเป็นเซตคินะครับที่เราไว้ยิงบอสหรือว่ายิงมอนที่มันเดี่ยวๆนะครับ หมวกอันนี้ผมใส่เป็นหมวกกระรอกนะครับ ใส่เป็นการ์ดแวนเบิร์ก โดยการ์ดนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการยิงคินะครับ มันมีโอกาสคิบวกร้อยนะครับ เป็นเวลา ห้า วินาที แต่มันก็สุ่มนะครับ มันไม่ได้ติดตลอดนะ ก็ช่วยได้นะครับสำหรับสายงบน้อยสำหรับการ์ดใบนี้ ในส่วนของตานะครับ อันนี้ก็ยังเป็นโอดินนะ ซึ่งต้องบอกว่าสายคีเนี่ยเปลี่ยนก็ได้นะครับ โอดินก็อาจจะไม่จำเป็นมากนักสำหรับสายคีในส่วนของปากนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นปากบอลลูน เพิ่ม เอ เอส พี ดี หนึ่ง แล้วก็ max เลือด สองร้อย เสื้อนะครับก็ใส่เป็นเสื้อเดิมเลย อันนี้เป็นเสื้อกิจกรรม การ์ดเนี่ย อันนี้ผมใส่เป็นการ์ดบาโทรี่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะได้ใช้ในหลายๆ map นะ ในส่วนของอาวุธนะครับสำหรับสายคิเนี่ย อันนี้ผมเอาไว้ใช้ยิงบอสโดยเฉพาะนะครับ ก็เลยเลือกเป็นปืน Infinity นะครับ ใส่เป็นการ์ดม้าดำหนึ่งใบ อ่า นี่เลย โจมตีบอสแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนมัฟนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นมัฟรีเบลนะครับ บวก ห้า เพื่อเพิ่ม เอ ที เค นะครับ ให้กับตัวเรา เพราะทุกๆการอัปเกรดสองขั้นเนี่ย เอ ที เค บวก ยี่สิบ เลย ส่วนการ์ดนะครับ ที่ผมใส่จะเป็นการ์ดเมมแบทนะครับ อันนี้ทุกๆ base Dex สิบ นะครับ เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรองเท้านะครับ อันนี้ผมใส่เป็นรองเท้า Infinity Luck นะครับ บวก สิบเอ็ด Option เป็น เอ เอส พี ดี สอง Opposite เป็น Hawk Eye นะครับ ประดับนะครับ ผมใส่เป็นหางกระรอกนะครับ อันนี้ยังไม่ได้บวกอะไรนะ เอ เอส พี ดี บวกหนึ่งนะครับ เพิ่ม damage ที่ทำต่อ monster ประเภทบอส ห้าเปอร์เซ็นต์ crit dam บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อทำการโจมตีทางกายภาพระยะไกลเนี่ย crit บวก ห้า และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ combo คู่กับหมวกกระรอก แล้วหมวกกระรอกเพื่อนๆนะครับ บวก เจ็ด เพื่อนๆจะได้ เอ เอส พี ดี บวก หนึ่ง โจมตีบอสแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Critical Damage บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราทำการโจมตีทางกายภาพระยะไกลนะครับ crit บวกอีก สิบ การ์ดที่ผมใส่นะครับ เป็นการ์ดโกสคาราบ้า ส่วนประดับอีกหนึ่งข้างนะครับ ผมใส่เป็นประดับดอกไม้นะครับ อันนี้เอาไว้เพิ่ม เอ เอส พี ดี ในส่วนของ Shadow นะครับ ตอนที่เรายิงคิที่สำคัญเลยก็คือ Shadow Gunslinger นะครับ ในส่วนของมือกับในส่วนของโล่นะครับ ในส่วนของมือเนี่ยคุณสมบัติเลยก็คือ เอ เอส พี ดี บวก หนึ่ง ทุกๆการเรียนรู้ skill Snake Eye นะครับหนึ่งเลเวล เจาะเกราะศัตรูทั่วไปนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ และทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นเนี่ยเจาะเกราะศัตรูทั่วไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเพื่อนๆนะครับตีบวกไอ Shadow มือเนี่ยถึงบวก เจ็ด เนี่ย เอ เอส พี ดี บวกอีก หนึ่ง นะครับ และโจมตีระยะไกลแรงขึ้นอีก สามามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของโล่นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะเพิ่มค่า cri ให้เราได้เยอะมากๆนะครับ Critical Damage บวก ห้า นะครับ และทุกๆการเรียนรู้ skill Single Action นะครับหนึ่ง เลเวลเนี่ย cri บวก สอง และทุกๆการอัปเกรด หนึ่ง ขั้นนะครับ cri บวกอีก หนึ่ง นอกนั้นอ่าจริงๆเนี่ยควรจะเป็นเซต cri นะครับ แต่ว่าผมไม่มีก็เลยใส่สวยๆหล่อๆเท่ๆไปนะครับ ปีกก็เป็นปีกดูดเหมือนเดิมเลย ไม่มีเซต cri นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเซต cri เนี่ยจะแรงมากๆเลยนะ และนี่ก็คือ status นะครับ อันนี้ status ผมอัพไว้ Strength ยี่สิบ นะครับ AGI เจ็ดสิบ VIT ห้าสิบ Dex แปดสิบ แล้วก็ Luck แปดสิบเจ็ด ที่เลเวล หนึ่งร้อยสิบ นะ Strength นะครับ อันนี้ผมอัพไว้เผื่อแบกของนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าปืนเราเนี่ยมันต้องแบกลูกกระสุนนะครับ ก็เลยจะต้องมี Strength ติดไว้หน่อยนะครับ และเมื่อเราใส่โอดินนะครับ ไอ้ค่า Strength เนี่ยก็พอมีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะ มันก็ช่วยเพิ่ม Def ให้กับเรานะครับ ทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะ ส่วนค่า AGI นะครับ มันก็เพิ่มตรงๆอยู่แล้วเรื่อง เอ เอส พี ดี นะครับ ช่วยในการยิงเร็วยิงไว ส่วนค่า VIT เนี่ย อันนี้ผมอัพไว้ combo กับหน้ากากโอดินนะครับ ใช้ในการดูดเลือดนะครับ โอกาสดูดเลือดก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าเกิดอัพ VIT ไว้ ห้าสิบ นะครับ ส่วนค่า Dex เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นความแรงในการโจมตีของเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นโจมตีระยะไกล แล้วก็ถืออาวุธเป็นถือปืนนะครับ เอ ที เค มันเลยขึ้นอยู่กับค่า Dex ส่วนค่า Luck นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับค่า Critical นะครับ นี่ cri ผม เจ็ดสิบ นะครับ ในส่วนของ skill เนี่ยผมอัพไว้เท่าที่ผมใช้นะครับ ไอ้ที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในการอัพ ยังปล่อย point ว่างไว้นะครับ อีก ยี่สิบหก point ใช้หลักๆก็จะมีเป็น skill Fallen Angel นะครับ ในการกระโดด Binding Trap Flicker นะครับ Lit Coil Platinum Altar แล้วก็ Hot Barrel skill ในส่วนตอนที่เป็น Gunslinger นะครับ ที่ได้ใช้เลยก็คือ skill นี้เลย Desperado นะครับ แล้วก็ skill นี้ Single Action นะครับ อัพเพื่อที่จะ combo กับ Shadow Gunslinger แล้วก็ตัวนี้เลยครับ Snake Eye เพื่อเพิ่มระยะการโจมตี แล้วก็ combo กับ Shadow Gunslinger เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับว่าของสวมใส่ประมาณนี้ แล้วก็อัพ status ประมาณนี้ damage จะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรา test ยิง cri กันก่อนเลยนะครับ ว่า damage มันจะพอได้ไหมนะครับ พอสู้กับบอสไหวไหมอ่ะ damage ประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วกันนะ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่า หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า แบบไม่ติด Hawkeye นี่ก็จะอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู skill Desperado กันบ้างนะครับ ว่า damage เราจะประมาณเท่าไหร่นะครับ โดย skill Desperado นะครับ เมื่อเราทำการ Fallen Angel เข้าไปแบบนี้นะ แล้วทำการกด Desperado นะครับ เพื่อนๆจะได้ damage คูณสองนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เข้าไป Fallen Angel นะครับ Damage จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก เลยนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดเราไปแบบปกติเนี่ย damage เราจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น นะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เซต Desperado เนี่ยในการเคลียร์มอนลูกกระจอกได้นะครับ แล้วก็ไปเจอบอสเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่เป็นเซตคิเพื่อทำการยิงไกลๆใครจะรู้กับบอสมัน ส่วน map ฟาร์มที่ผมใช้ฟาร์มบ่อยๆนะครับก็น่าจะเป็น โอ จี เอช ดัน Infinity Space นะครับ เพื่อนๆก็สามารถโซโล่ฟาร์มได้แบบสบายเลยนะ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ Rebellion สายผสม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ